อ่า
มันมันสิบ่ผิดกฎหมายบ่ถามบ่
สิผิดหยังมันบ่ได้ผิดเดะ
บ่ บ่ค่อย
เฮาบ่ได้ละเมิดสิทธิไผ อ่าสวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องนาลีนามสาลีอีกแล้วเนาะมื้อนี้ มื้อนี้เฮาก็สิพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับน้องผู้หนึ่งเนาะที่เพิ่นมีประสบการณ์โชกโชนแล้วก็มากมาย ผู้หนึ่ง คือพอสิได้มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเนาะ มามาเบิ่งมื้อนี้น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดงานเฮ็ดการ
ไปของเขาจะไปเปิดเบิ่งมา
เออ <laughs> ตอนนี้เพิ่นกำลังมาเฮ็ดเฮ็ดเฮือน อ่า
นะ
ว่าซ้อติล่ะคันถาม
เอาก็บอกไว้นำเพจนั่นตัว
โอ้ก็เฮ็ดไป
อ่าเราคือของเราเนี่ย
เออ มามารับจ้างหรือมาซอยนี่งานนี่
มามารับจ้างครับเพราะได้เงินใส่ครับ
เออ
รับจ้างค่าแรงเพิ่นครับ
ได้ยินเขาว่าอันนี้น้องมีประสบการณ์หลายก็เลยอยากสิถามเรื่องประสบการณ์หั้นนะ
ครับผมครับครับทำเลยครับทำเลยครับ
ว่าประสบการณ์ในด้านใดหั้นนะ เขาคือว่ามีประสบการณ์
ประสบการณ์ด่านไหนเนาะ
ได้ยินแต่เขาว่ามีประสบการณ์ก็เลยมาถามเบิ่งหั้นนะ
เอาเลยก็ เอากล่องวะ
<laughs> เอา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 เฮ็ดไปเฮ็ดไป โอ้ พี่ก็เลยเห็นเห็นกำไรว่าได้กำไรได้กำไรมาแต่ทางใดเนาะได้กำไรหั่นเนาะ
โอ้ได้อยู่กรุงเทพฯครับอยู่วิเศษโทนครับเขาอยู่วิเศษโทนครับบางบอน
โอ้ กำไรอันนี้เขาเขาเอิ้นหยังเกาะ
กำไร อี เอ็ม
กำไร อี เอ็ม
สำหรับพักโทษนักโทษออกก่อนกำหนด
อ้าวจะเป็นนักโทษซั่นบ่
แม่นครับนักโทษครับ
โอ้ข้อยละว่าจะใส่น้ำแฟชั่นซื่อๆบ่แม่นบ่
บ่แม่นครับบ่แม่นบ่แม่นโอ้ท่านสั่นกะโกรธแล้วเว้ย้
โอ เพราะว่าวันเสาร์ข้อยเห็นจะย่างไปมันมีไฟกระพริบโอ้ข้อยว่าเจ้าคือใส่ว่าแม่นแฟชั่นข้อยว่าป๊าดติโถ ไปได้เทรนมาแต่ทางใดเด้อว่าซั่น
บ่แม่นครับ นักโทษยังเหลือโทษอยู่ครับแต่ได้ออกมาใส่ชีวิตข้างนอกก่อน
อ้าวเป็นนักโทษอีหยังจ้ะ
นักโทษคดีเมทวิตามินครับจำหน่ายยาครับ
<laughs> จับใส่ยาโอ้โหอ่าเบิ่งก่อนเบิ่ง โอ้ ยาเสพติดนี่บ่พวกเฮโรอีนพวกหยังบ่
แมนไอ้นี่นะครับ
ยาไอโอ
ครับผมไอ้ยาบ้าครับ
้ เออตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดงานเฮามาเห็นน้องก็เลยมาถาม
ตามทุกตามทุกทุกทุกเบียบเหรอ
เออ เออถามสารทุกข์สุขดิบกันซื่อๆนี่ล่ะ โหเพิ่นก็ยังมีความสุขอยู่ได้เห็นว่าเพิ่นจังซี่ก็ได้
มีความสุขครับในบ้านในเมืองครับ
เออ ไปเฮ็ดจังไดจังไดอันนี้ถูกจับ
โอ้ยไปทำผิดนี่
เฮ็ดย้อนหยังล่ะอันนี้บ่บ่พอกินหรือว่าจังได
โอ้ยใจมันมากครับตอนนี้
อ้าวใจมากบ่บ่แม่นว่าขาดแคลนซั่นบ่
บอครับใจมากครับ
โอ้ หมู่ส่วนบ่คือจังได
บอบอดื้อเองครับคนดื้อครับ
โอ้บ่แม่นหมู่ส่วน
บอครับบอ
ว่าไงเฮาตั้งเฮาตั้งอยากไปในทางนั้นเองเนาะ
เฮาดื้อเฮาเฮาดื้อเอง
เออนึกว่าอยากเอามาใส่ในครอบครัวแล้วมันขาดมันเขินน่ะนะ
บอบอครับดื้อร้ายดื้อร้าย
โอ้ ว่าไงยังอยู่ในใบคือขนองเนาะตอนนั้นเนาะ
แมนแมนแมน
มีหมู่ส่วนนำบ่คือไปแต่โต
บ้านนี้ บอบอไปแต่ตูครับ
โอ้ไปแต่โต ก็แล้วก็บ่อยากให้ไผส่วนอีก
แมนมันอยู่กับจิตใจตัวตัวนี้
มัน โอ
แต่หากว่าถ้าพ่อเศร้าไปลงไปกับพ่อเศร้าซะมันบ่ดีดอก
้ เออ
เห็นบอกไปโดนมามันก็เสียหลายอย่างหลายแนว
แต่ว่าเวลาเฮ็ดนี่ได้หลายบ่
บ่บ่ครับได้โอ้ยแนวว่าง่ายหาหาเสพตัวเองก่อนนะ
โอ้หาพอได้เสพเจ้าของเอง
แมน
มีลูกมีเมียอยู่บ่ตอนเฮ็ดนี่
มีมีครับมีอยู่
เขาก็ฮู้อยู่บ่คือเขาบ่ฮู้
โอ้
โอ้แต่ว่าไว้ง่ายเขาหันห้ามบ่ได้เนาะ
กะสิต้นลูกเมียนี่ละ แมนตัวเองมื่นหลาย
เออว่าง่ายเฮาอยู่ในวัยคะนองเนาะ
แมน
เออฟังไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เหมือนไว้ข้างนอกดอกไว้เฒ่าเลยมันหักมึนคนมึนมึน
รุ่นน้องๆ <laughs> มันหันเพิ่น
มันมึน
มันหันเพิ่น
อ่า
นี่เพิ่นก็มาเฮ็ดบ้านกับ กับญาติเพิ่น
ป่านนี้ครับตัวกับใจเลยนะหาทำมาหากินเหมือนละสามสี่ร้อยไปนี่ละก็เหลือพอได้ใช้นะ
โอ้
ถ้าไปลงไปกับเศร้าซะ
เออลำบากบ่อยู่ในอยู่ในเรือนจำ
โอ้ลำบากครับลำบากหลาย
อืม ลำบากแฮงเนาะ
ครับ ผลงานให้แน่
เออจ้า
ก็มีงานเป็นการกับติดต่อมาเด้อทางครับทางพี่เด้อครับเด้อ
อ่า
ผ่านทางเอื่อยเพิ่นเด้อ
ฟังฟัง เวเวลาเฮาไปเฮ็ดนี่ เฮ็ดอยู่ในกรุงเทพบ่คืออยู่บ้านนอก
เฮ็ดงานเนี่ยบ่ครับ
บ่เฮ็ดไอ้ละยาบ้านี่
อ๋อไป
ขาย
แล้วแต่
แต่ว่าตอนนี้น้องเพิ่นก็กลับใจเนาะ
ครับกับตัวกับใจนะครับ
มามามาเฮ็ดงานในสวนในบ้านเมืองเฮา เล่นขี้ดินอยู่
เฮ้ย
<laughs> เล่นขี้ดินอยู่
มาซื้อเบียร์บ่หมอ
เอ
เอามาจากขวดเลยที่เพื่อน
อ
แก้วเดียว
เอาเงินเข้าโรงเรียนว่าซั่นทางนั้นเอาเงินเข้าโรงเรียนว่าซั่น
แก้วเดียวเพื่อน
เออ เอาจ้าจักหน่อยเฮาไปเบิ่งช่วงต่อไปบัดนี้เนาะ
แม่นครับแม่น
อ่า